สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ผมก็เดินทางนะ ไปบ้านพี่เอกนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะไปลุยงานแต่ว่าระหว่างทางที่ ไปเนี่ยมันจะผ่านจุด ที่คนบ้าเห็ดตัดฟืนนะฮะเดี๋ยวเราจะแวะไปดูนะครับว่า คนบ้าบ้าเห็ดตัดฟืนเนี่ยได้เยอะแค่ไหนแล้วนะฮะ แล้วก็ แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะท่านผู้ชม ไปแทบจะไม่ถึงจุดหมายนะฮะ แบตจะหมดนะท่านผู้ชม มันขึ้นเนินด้วยแหละมันก็เลยแบตมันก็เลยติดติดดับดับแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูคนบ้าเห็ดตัดฟืนนะฮะว่าเป็นยังไง นี่เป็นทางผ่านระหว่าง ไปร้านพี่เอกนะฮะ อ่า จะไหวกันหรือเปล่ารถคันนี้นี่ ไหวเนาะ ไปได้อยู่เนาะ นี่นะเส้นทางที่คนบ้าเห็ดไปตัดฟืนนะท่านผู้ชม เอาไปดู ว่าเขาตัดฟืนถึงไหน โน่นนะท่านผู้ชม กำลังยู่รถกันอยู่ กำลังขนเอาฟืนขึ้นรถอยู่ เดี๋ยวจอดในร่มเลย <coughs> ทำอะไรนะ ฮะ ทำอะไร นี่นะหลานน้อยนะท่านผู้ชม มาเร็ว เอออยู่ในร่มมาดีแล้วไม่ต้องมา เดี๋ยวเราไปดูนะ ขนบ้าเห็ดขนฟืน นะ เดี๋ยวไปดู ท่านผู้ชม ขนฟืนได้เยอะแค่ไหน
ใบงวดเลย ตุ๊กตุ๊กบ้าเจ้านี่
มาจบมา
เอ้าอย่าอ้อยมันกว่านี่ดิ
โอ้
ลูกทำงานหนัก
โอ้
ตึ๊ดแน่นี่
อ๋ออันบุญสมัครเซน เมียทำงานหนัก
นี่นะท่านผู้ชม
เขาตาหนักคนละเครื่องเนาะ
เมียทำงานหนัก
พวกเพื่อน
เรียกเบะ
แต่คนละที่วัยรุ่นตั้งใบคนละที่
อ๋อคนละที่ไร่
โอ้โอ้ครอบครัว
คนละที่ไร่
เออ นี่ใบนะปั้นเงินหัวนี่นี่ตะใบนะปั้นเงินหัว
อืม
จะเป็นอันทุสะตะใบทำไมอย่างแป้งทำไมอีก
อืมพวกที่ไร่ไปยิงเนาะนี่สวยไปเลย ห้าในบุญอะไรเนี่ย เบะเด้ ห้าอะไรมันเป็น
ท่านผู้ชมนะก็ แกฟืน นะเออ เออเอาอันนี้ไปมาเก็บเอาเศษมันเนาะ มา มาเก็บเอาเศษเพราะว่าที่บ้านเราใช้เตานะฮะท่านผู้ชมมันก็เลยจำเป็นต้องเอาเศษเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละมาทำฟืน นะฮะ นี่นะมาขนเอาเศษ เศษไม้เศษอะไรต่างๆนะฮะ ส่วนคนที่เขาแบบ เอ่อแบบต้องเอาใส่รถเนาะใส่รถไถรถอะไรเพิ่นก็ เล่นใหญ่
จะไปดังไฟ
เอออันนี้เล่นเศษมัน เล่นเศษแบบไม่ต้องตัด <laughs> ไปเก็บเอา
ง่าย
เออ
ดู
นี่หาเก็บเศษเก็บอะไรมัน
ลานเด้อ
อ่ะอยู่นั่นแหละอยู่ในร่มนั่นแหละ เออ
เมาเอียบเป็นรถ
เออเอา
บ้ารถเนี่ยมีมันก็อะไรต่อยละไหน
เออ
ตีหัวตัวยามเยอะเลย
เอาช่วยเมียสิเธอฉันเข้าร่มก่อนนะคะ
เออ ไปขับออกไปเลย
เอาไปเลยเด้
ตาเธอปาเรียสลกหรอกนะเขา
แม่ก็ตะแกรงอุ้ยนาง
เจอนี่อะไรด้วยหัวนี่กันดิ
อ่ะ นี่ฮะท่านผู้ชม ก็
คอยบ่ต้อยจะย้ายอายเหยียบให้นะ
อืม
บ้านเพียงกว่า
ไป อืมนี่นะมาเก็บฟืนนะท่านผู้ชม
เดี๋ยว รถจะสตาร์ทลูกไง
อืม มาเก็บเอาพวกเศษรากเศษอะไรของมันนะฮะ ท่านผู้ชม เพราะคนอื่นเขาไม่เอาพวกรากพวกอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย เพิ่นเอาแต่ลำใหญ่ๆ อ่ะอันนี้ก็มาเก็บเอานะเพื่อเอาไปทำฟืนนะเพราะเราใช้เตา นะคนอื่นเขาไม่ได้ใช้เตาแบบเรา คนอื่นเขาใช้เขียงเนาะ เขียงเนี่ยมันสามารถใช้ฟืนท่อนใหญ่ได้
ลุงในนอนนั่นนะ
เออ
ส่งลูกมาหันได้แล้ว
นะ
บอกส่งบอกส่งหลานนี่บอกส่งนี่
อืม อันนี้โอ้ยคือปลาหำ
บอกส่งหลานนี่
โอ้ยยังแล้วนะ โอ้ย
บอกหันบอกหัน เว้ย
นี่นะ
โอ้ยสั่งแห้งกับนี่
อ๋อไปรถสู้รถอะไรอยู่ไหน
เออ
สิบตัวนะ
เออ เออใส่ส่งกันเร็ว
สิบรถแปะ มาแม่ส่งก็จะเห็นด้วยแล้วแล้ว
อืม
ตามาโดนเดินนะ
แล้วแล้ว
เขาเห็นได้นะนะ
โอ้
ฮะ
ส่งเอฟซีมันทั้ง
ทำเริ่มทำยัง
เริ่มแล้ว
ตาดูเลย
ถ้าตรงนะ
จะไปเพื่อไหน
เออกำลังจะไป <laughs> กำลังจะไป
เอากินขนมกัน
แต่ยังไม่ถึง
เอามาไว้
เออเอาเอาแล้วกินขนม
มาไปนั่งลง ขนมเร็วเร็ว
กี่โมงบัวสองเนี่ยไปกี่โมงบัว
ปอเจ้าจนถึงลูกจน มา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 ขี้มูกบอกส่งแล้วตามจังหวัดอยู่หันเลยขี้มูก
อ่ะ
เร็ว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 
อันนี้ก็หลังจากตัดฟืนมาเหน็ดเหนื่อยก็พัก ก่อนนะนั่งพักก่อน
กินขนมคุณแม่เหรอ
กินขนมเอฟซีก่อน อาเฮนคุณ เอฟ ซี
คุณ เอฟ ซี เนาะ
คุณแมว
อืม
เออคุณแม่คุณแม่มานั่งแล้วกินโอ
กินไว้
อืมเอา
้ย
มา นะ
โอ้
นั่งไว้
อ้าวอยากกินนมเหรอ
อย่ามาใกล้สันขี้มูกอย่ามาใกล้สัน
โอ้ขี้มูก
ขี้มูก
โอ้ยขี้มูก
ขี้มูก
เซ็ตขี้มูกเลยเนี่ย
ขี้มูก
ขี้มูกใหญ่พอกินน้
ขี้มูก
กูไปกินขนมกูเซ็ตมา
เบอร์ เกะขนาดนะ
มามายายเซ็ตมา มายายเซ็ตมามา
ทัศนะแข็งใหญ่
เงินขึ้นไหนเงินขึ้นไหนยาไปมึงยากูไม่ได้แพงคนนะกว่าไป
เดี๋ยวให้
จะให้จะให้
โอ้โห
อายเขา
โอ้โห
กินตัวใดกินตัวใดกินนี่บอกกินตัวนี้บอก
เช็ดขี้มูกก็ยากเนาะ
เลือกกินตัวใดบอกกินตัวเศร้านี้
เจีย
เออ
อาไม่เจีย อาไม่เจียขนมละ
พักผ่อนไว้เอาเข้าน้ำไว้
เออ
เอาน้ำยกเอาข้าวน้ำหนึ่งยกก่อน
เอาเข้าน้ำน้องมวยไว้ ไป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 
เอาข้าวน้ำหนึ่งยกก่อน
อ่ะ
ไปไปทำงานเธออย่าหากินที่บอกครับอยู่
ก็
ในใน
นี่
ฮะ
เขาอ่านนะ
เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วเด้อ
จ้า
เออ
ได้มือหน่อยจะซื้อ
บังไอ้อาเซงเลย
จะซื้อขนมร้านใหม่แล้ว
เออ
ไอ้อาเซงคลิปอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะไปลุยงานต่อท่านผู้ชม นี่ เออไปลุยงาน บ๊ายบาย โอเคครับทุกท่านนะเดี๋ยวไปลุยงานต่อครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ